สวัสดีค่ะน้องมาจากทีมงานชัยวัวชนแดนใต้นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านหยีในที่ทำการชนในวันที่สามกันยายนนี้นะคะ จะพามาพบกับพวกกูเอกพิเศษสุดของรายการนะคะ ตัวที่ท่านเห็นที่หน้าจอนี่คือโคโนชินวุฒนะคะ หรือว่าไอทอมนะคะชิงเงินรางวัลกันที่หนึ่งล้านสองหมื่นบาทนะคะ สวัสดีค่ะพี่บ้าวสวัสดีค่ะน้องมาจากทีมงานชัยวัวชนแดนใต้นะคะ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าเจือได้กันมั่งพี่
ชื่อโด้งครับ
เจอบีทครับ
มาจากขายโคไหนกันคะ
ลูกบ้านครับ
ลูกบานนะคะ มาจากไหนพี่
ลัดดาครับ
รัชดาน้องบัวใหญ่นะคะน้องวัวตัวนี้ของพี่ชื่ออะไรคะ
ครับ ชื่อโดดกินอาวุธหรือไอ้ตอมครับ
โคโนชินวุฒหรือว่าไอท็อปนะคะไอทอมอายุกี่ปีแล้วพี่
เป๊ปีครับ
น้องเขาเป็นทายาทตัวในสาบไหม
ลูกไอ้ต้องครับ
ลูกของไอทองนะคะ ตัวนี้ผ่านการชนมาแล้วกี่ครั้ง
หนึ่งครั้งครับ
ล่าสุดนี้ชนะได้มาพี่
ชนะนะชนะนี่อะไรครับ
ชนะที่นี่ที่ยี่ในตอนนั้นชนนานไหมคะ
จนที่บกนาทีครับ
สิบอกนาทีได้ทางชนของไอทอมนี่แบบไหน
แต่งยิ้วครับ
ชนแต่ยิววันชนใช้ข้อเดิมข้อต่อพี่
เข้าต่อครับ
ข้อต่อนะคะนี่ไส้ดอนไหม
ครับ ต้นครับ
ดอนจำควานไหมพี่
จำว่า
จำควานถ้ามันน้องคนน้องนี่มีซิทธิ์ก้าวเขได้ไหม
ทราบเราพี่
น่าจะเปล่ากับคนยิ่งจอบมั้งไหม
ก็ มีมั้งเลยเหรอ
มีมั้ง ป่าเดินอยู่วันกิโลได้
ครับ อาโลเลยครับ
เริ่มบอกเริ่มพ้นเลยยัง
ป้อนเลยครับ
พ้นแล้วติดโครบดีมาน้องเขาซดพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้ปี
เจ้าที่ไปเล่นแล้ว
ไปกาซิบไปแล้วถ้าเมื่อนเขาเรียกชนต่อเช้าได้ไหม
ก็ได้ครับ
ได้เดิมพันนี้พร้อมไหม
พร้อมเลยครับ
พร้อมอยากให้ฝากถึง เอฟ ซี ผู้ติดตามของน้องเขาสักนิดนึงค่ะ
ครับว่ามาเป็นกำลังใจให้ตอมด้วยครับ
มาเป็นแรงใจแรงเชียร์นะคะก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลข้างหน้าเยี่ยมกอกที่ในฝากสมาชิกกดติดตามงานใจให้ด้วยขอบคุณมากค่ะพี่
ขอบคุณครับ